สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายภูผาพังโบวี่ครับ สวัสดีครับครับ บ้านเขาบ่ครับนี่
บ้านเขาครับบ้านเขาครับ
หน้าปังหน้าปีครับนี่
หน้าปังรอบสองครับ
หน้าปังครับผมพี่น้องนี่ครับ ผมหลังจากที่เฮา บ้าน ทำหน้าปีเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผม เนี่ยผมมึงคนอะไรครับผม
ครับผม
ครับสวัสดีครับผมคนอะไรมื้อนี้มาหยังครับมื้อนี้
มาวานเขาครับพี่น้องครับ
บ้านเขา บ้านเขาซอยของพ่อใหญ่โคตะเนาะครับเนาะ ครับ นะครับพี่น้องเขาก็ ส้มเบิ่งบรรยากาศทุ่งนาครับเด้อครับผมพี่น้อง หลังจากเก็บเกี่ยวครับ นี่ครับ เก็บเกี่ยวแบบนี้ครับเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเพิ่นก็ได้ให้รถไถ มา ปั่นให้เอียงก็เรียบร้อยครับผมเพื่อ เฮาสิได้เฮ็ดหน้าปังครับผม เพราะว่าปีนี้ ฝนมาดีช่วงหลังๆครับผม เขาเพิ่นก็เลี้ยงเพิ่นก็บ่ค่อยได้ ก็เลย เฮาต้องมาเฮ็ด หน้าปังอีกรอบครับผมเพราะว่าเพิ่นมีสระน้ำ สระน้ำรองรับไว้หลายครับผม ถ้าเฮาเฮ็ดเฮ็ดหน้าปังนี่แม้ว่าเฮา บ่มีน้ำเฮาก็บ่สามารถเฮ็ดได้ครับผม ครับเพราะว่าเฮาสิปั่นเฟียงให้มันแก็บๆครับผมเอาก็ลอยคือว่าเขาแบบนี้ครับผม คือบ่ลงครับ
ออก
ฮะ คนเลย <laughs> คนเลยยางมาเขาจะดีเนาะ <laughs> คนเลยนะครับเนาะ เออ
ไปไกลเท่ ไปไกลเท่เดี๋ยวจะบิด
ครับนี่ครับ กวนถ้าเพิ่นก็จะเป็น กวนสุบันครับผมกวนสุบันกวนจอย กวนมอดครับผมกวนตาล กวนตะครับผมแล้วก็กวนเบอครับผมแล้วก็ กวนเสือครับผม กวนเสือเด็กท่าม่วงครับผม นี่กวนลอยครับผมพี่น้อง
แน่นอนครับผม
ครับ
อาชีพชาวนาครับ
ก็ฝาก เอฟ ซี เข้ามา เบิ่งมาส้มครับผมเนี่ยเด้อครับ เด้อมาให้กำลังใจกันเนี่ยเด้อครับ ครับ <laughs> กวนเสือกวนเสือนี่โยนเข้าไปใกล้ว่าครับกวนเสือนี่ <laughs> กวนเสือนี่ครับ <laughs> กวนเสือเพิ่นก็บ่ค่อยได้บ้านเขาดอกพี่น้องเอ้ยครับ ว่าเพิ่นอยู่
กันอยู่นี่แหละครับ
เออ ก็ก็สามารถช่วยกันได้ครับผมเพิ่นเคยเรียกสร้างไปอยู่พัทยาครับผมพี่น้อง
บ่เคยว่าเขาเที่ย
ครับบ่เคยได้บ้านเขาแจ๊กเที่ยครับผม
บ่เคยบ่เคยวานจักเทื่อ ครับครั้งแรกครับ
<laughs> ครั้งแรก
ครับ นี่ละอัน เขาซอยเฮาเฮาก็ซอยเขา
ครับนี่
ครับแต่ว่าซอยกันอยู่นี่ละ
นี่ครับคนเสือ
ได้มาเยี่ยม เยี่ยมยานครับอันพี่น้อง หมู่พวกน้ำกันอยู่นี่ล่ะ
เออเออ
มาซอยกัน
มาซอยกันมาซอยกัน แบกไปอยู่ไหมแบกไปอยู่เนี่ยคนตาไปไปแบกเขาอยู่
เบิดแล้วครับ
ถึงเมื่อไหร่ครับก็เลย
มันบอกให้วันหนาครับ
ครับ ปัญหายันเฮาก็ต้อง กันไว้ยันบ่เกิดครับผม
ครับผมก็วัน
นี่ละอันวิถีชีวิตนี่แหละครับคนชาวบ้านบ้านนอกเขาจะสิละครับ
ตามร่มครับพี่น้องครับ
นี่เอามื้อนี้คนเสือนี่เว้าดีแฮงครับผม
เวลาเขาเป็นคนบ้านนอกก็จะสิละครับชีวิตวิถีการทำหน้าเนาะ
ครับ
เออ
สบายดีพี่น้องสบายดี
สบายดีครับผม
นี่ก็เป็นเป็นเป็นครั้งแรกครั้งแรกครับมา
สบายนี่
โดย
นี่นี่กับคนสุบรรณครับผม
มาซอย
โดยขน้อย
นี่ครับคนสุบรรณครับผม
คนประเทศเล่า
คนสุบรรณเดี๋ยวผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เพิ่น ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม ชีวิตชาวนาครับผม ร่วมด้วยช่วยกันครับผม
เป็นคนประเทศลาวครับ
<laughs> หลังจาก
ช่วยกันครับ
บ่แม่นว่าเฮาเลี้ยงเป็นแต่ช้างได้พี่น้องเอ้ยครับ
ซอยพี่ซอยพี่ซอยน้อง
ครับซอยพี่ซอยน้องทำให้ทำหน้า หาปูหาปลากินได้เบิดครับผม ครับนี่ก็ก็ตะมันก็ได้แบกมากครับผม นี่ ครับ
นี่มาไทยใกล้เลย
ครับ ก็ได้แบกมากครับผม นี่ก็เป็นการ เทเขาแล้วครับเด้อครับนี่เป็นการเทเขาครับ เทใส่คุครับเฮา
อันนี้เขาเขาขึ้นมาแล้วครับตัวนี้เขาขึ้นมาแล้วครับ
เขามาแล้วเขามาแล้วความหมายจะไรครับผมเขามา
อันเขามาคือมาให้มันเป็นเนื้องอกก็มานะเป็นตรงงอกก็มานะ
ต้องออกมา
วันหน้าแบบนี้ครับหน้าน้ำครับ
เออแต่เมื่อวานหน้าน้ำมันเสียนะมันมันจะงามครับ
มานี่เฮาเฮาไปมาจากไหนครับความหมายของมาไหม
ก็มาไอ้เขามาจากมือนึงก็ได้ครับ
มาเป็นไงครับมาเนี่ยนะ
มา แช่น้ำครับ แช่น้ำครับแช่น้ำ
อ๋อเออนะครับต้องบอก เอฟ ซีเพิ่นเข้าใจนะครับหน้า
แช่น้ำ
นี่ครับมันจะออกนอกนี่ครับ
ครับ
นี่นี่ครับเนี่ยมึงครับเนี่ย
นี่นี่ครับพี่น้อง
นี่เห็นบ่ เวลาเขามาแล้วครับเป็นเป็นแบบนี้ครับเนี่ยนี่เห็นบ่ครับเนี่ย
นี่ครับผม
นี่เป็นแบบนี้
เออโอ
อื้มนี่เขางามนะครับเนี่ย
ครับนี่ครับ ครับนี่นะครับผมพี่น้องก็สิได้ความรู้ไปอีกด้านหนึ่งครับผมเพราะว่าวิธีการมาเขาครับผม เข้ามาคำว่ามานี่ครับผมเป็นภาษา
ภาษาอีสาน
พื้นบ้านของ
ภาษา
ชาวบ้านตลาดนะครับผม
ภาษาอีสาน
ภาษาภาษาอีสานครับผม มาเขาเฮาก็ต้องเอาไปแช่ไปแช่น้ำครับผมพี่น้อง
เพื่อว่า
เอาไปแช่น้ำจัก
เทน้ำขึ้นนึงก็ได้แต่มาขึ้นมาโคก
มือหนึ่งสองมือ ครับแล้วก็เอามาขึ้น
ขึ้นมาโคกสองมือ
ขึ้นโคกไว้สองมือครับผมคอยเฮาสิมาวานได้ครับผมนี่
เออ
วานเขาน้ำครับผมวานหน้าที่มีน้ำครับผม
อืม
เพื่อให้เกิดไว้ครับผมพี่น้อง เพื่อให้เกิดไว้ เกิดงาม
เดี๋ยวจะไปเบิ่งอันนี้อีกอยู่ ไปแท่งเยี่ยนอีก
ครับ นี่ก็จะพากันไปหาปลาไหลต่อครับผม
แท่งปลาไหล แท่งปลาไหลต่อ
เลี้ยวจาก เลี้ยวจากทำหน้าแล้วทำหน้าปันต่อ
ครับแล้วจากทำหน้าปีแล้วเฮา
ผู้โตผู้โตพออันนี้ต้องจะไปสร้าง
ครับ
ทำบ้านเขาเลยนะ
โอ้ยครับคนเสือครับผมคนเสือครับ
เขาเขา
ครับผมอ่าสวัสดีครับ
นี่ครับสวัสดีครับ
ครับ
คนเสือครับ
ครับ
บ่เคยวานเลยไหมวะครับ
บอครับ
ครั้งแรกเลยบ่ครับ
ครั้งแรกครั้งแรก
โอ้ครั้งแรกครับผม
มีมีแต่ยกอย่างเดียว
นี่ต้องยกอย่างเดียวครับเอาละครับผม
ครับ นี่ล่ะก็เดี๋ยวมาซอยกันอยู่นี่แหละครับมากับนี่แหละครับฝากช่องน้ำมันของคนอ้วนเนาะ
ครับ ครับ
เออภูผา
ครับผู้ผา
ครับ
เดี๋ยวสิพา
ครับเป็นครั้งแรกเลยครับประสบการณ์ชีวิต
ครับ
สุดยอดเลยนี่แหละ
ขวดเสือดีเพิ่นก็เอาสร้างมาเข้าซุ่มน้ำนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาไปเมืองครับสาวบารมีครับผม
บารมีเอามาจากพัทยาครับอยู่บ้านพี่ม่าน
ครับเอามาจากพัทยาเป็นยังครับเป็นยังคือได้มาบ้าน
อัน อันสร้างของพี่สาวของพี่เคยครับ
แล้วครับเป็นยังเป็นยังคือยังได้มาอยู่บ้านนะครับ
ครับ ก็เอามาไว้บ้านนี่แหละครับให้คนอ้วนฝึกให้ให้ครับ
เออ โควิดเนาะ
ครับโควิด
ครับโควิด
อยู่พุ่นก็
บ่มีแขก
บ่บ่มีแขกบ่มีรายได้ครับ
อ่าบ่ครับบ่มีแขกบ่มีรายได้
ครับบ่มีรายได้ก็เอากลับมาไว้บ้าน
ครับ
ครับ
ก็มาไปบ้าน ครับนี่ครับโอ้ครับนี่พี่น้องซอยกันดีครับผม นี่ครับโอ้
แบ่งแบ่งอยู่นี่ดีกว่าวะ แบ่งเออแบ่งเออแบ่งอยู่ถัง
ซอยกันดีแล้วครับผม นี่คนลอยครับคนลอย มาบุญบุญนะครับปูนครับบุญ มาเพิ่นก็สิหลายหลายเติบครับผม ทั้งยาวทั้งไงครับ นี่ครับเป็นพิถีชีวิตของ ชาวเลี้ยงช้างทำนาครับผมก็ว่าบ้านผมนี่ อยู่ทุ่งกุลาครับผม ทุ่งกุลาครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศดีเลยครับพี่น้อง มื้อนี้ช่วงเที่ยงครับผมนี่ ช่วงเที่ยงครับผม แดดก็สิแห้งจักหน่อยนึงครับผม สู้ครับสู้ครับผม สู้ไปนำกันครับผมนี่ ครับ วัน วันน้ำ เป็นทุ่งนาครับผมนี่ นี่กับบรรยากาศรอบข้างๆครับผม ครับก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผมเข้ามา ให้ กำลังใจในเด้อครับเด้อกับช่อง พลายภูผาพังโบวีน้ำครับผม เข้ามาคอมเมนต์กันครับผมเพื่อ ควรอ้วนมีกำลังใจเฮ็ดคลิปดีๆให้กับพี่น้องได้เบิ่งได้ชมครับ ครับผมก็ขอฝากช่อง หลายๆช่องครับผมช่องของสุ่มตาไส้สุ่มทลาดครับผมสุ่มสนามบินเน่านี่แหละครับผม ครับช่องอย่างครับคนไรนี่
ครับช่องข้าวหวานครับ
ครับช่องพังน้ำหวานนะครับเด้อครับผมหลายช่องครับผมหลายช่องครับผม ฝากเข้ามาติดตามครับผมทุกช่องแล้วครับผมพี่น้องครับผม ฝากเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับผมกด subscribe อย่าลืม กด กระดิ่งแจ้งเตือน ให้กับคนอ้วนนำเด้อครับ สวัสดีครับ